สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ น้องก็มาที่บ้านฟ้าเหมือนเดิมค่ะ ก็คือฟ้าชวนมาเที่ยวนะคะ แล้วก็แวะหาเห็ดหรือว่าของป่านั่นเองนะคะ ซึ่ง ขับรถมา ดูค่ะ ทุกคนเส้นทางนี้ มันน่าหวาดเสียวแล้วใช่ไหมคะฟ้าขับไปด้วยดูแบบข้างทางไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะมองหาเห็ดนะคะ แล้วก็สุดท้ายฟ้าก็เจอค่ะ สายตาดีมาก ขนาดน้องนี่คือแบบซ้อนท้ายแล้วน้องยังมองไม่เห็นนะคะ เพราะว่า สานอยู่ข้างหลังฟ้า เห็ดอันนี้ใช่ไหมฟ้า อ๋อแน่แต่กะ
โอ้น่ะ
<laughs> ไอ้แก้คืนยังคะ
คืออะไร
ทุกคนนี่ เห็ดหอมค่ะ เห็ดหอมหอมเอาไปทำน้ำพริกนะคะ น้ำมั่วเลย ดู มีตั้ง3ปากกอและ3ดอกนี่ น้ำมวย มีแค่นี้เดี๋ยวข้างล่างมีอีกไหม มีอีกนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปตามหาเห็ดต่อค่ะ ค่ะทุกคนหลังจากได้เห็ดมา3ดอกนะคะเขาเรียกว่าดอกไหม3หัวหรือว่า3ดอกก็จะหรอ
ดอก สักครู่นะ
กำลังมองหาอยู่นะคะ ว่ามีเห็ดไหมนะคะ ขนาดที่ถนนก็ไม่ดีค่ะ โอ้เป็นตัวร้อนมาแค่โอ้เรื่อง ค่ะทุกคน มองหาเห็ดไปด้วยนะคะ ถนนก็นี่ค่ะ จะประมาณนี้ค่ะ สมมติซะ เห็ดนะคะเนี่ย
โอ้
คือว่าโคเนี่ย
โอ้ชอบ
ว่ะ อยากกินเห็ดซางค่ะ
ผมด้วยนะเก็บแล้ว
เดี๋ยวร้อยอ่ะ นี่ไงมีหน่อด้วย ทุกคนมีหน่อด้วยค่ะ
โอ้บอย
แล้วหมูซาโบวะ
ถอดสิเรียกคือนั่นแล้วเหรอ
ฮะ
ถอดรถ
ได้
เหรอ ทานแล้วถอด ว้าวถอดมาได้ละ
เฮ้อว่ะเฮ้อว่ะ ใจจะโลดจะก็ถอ ทุกคน เดินทางกันต่อค่ะ
นี่กูก็
ฮะ เอาแล้ว
แกหรอ
โอ้ยนี่ไงทุกคน เห็ดแก่ค่ะ เห็ดหน่อไม้ซางเขาก็เห็นหน่อไม้ซางเนาะ เห็ดซางเหรอเขาเรียกว่าอะไรอากอยแหละ ภาษาน้องเรียกว่าคือวาโคนะคะแต่ว่า มันแก่แล้วอ่ะ
มันนั่น มด
ฮะ อ้วนอ่ะ
โอ้สวยค่ะ
ไหน
โอ้นี่เนี่ยพอเลิกกับโอเค
อ๋อ ทุกคนเยอะมากเลยเห็ดอ่ะ อันนี้ไม่ค่อยแก่นะคะสวยอยู่ค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ
เนี่ยเลยป่ะเนี่ยเลยป่ะ
สวยมาก คือวาโคคือวาโคทุกคน มาบ้านฟ้านี่ไม่ต้องกลัวอดตายจริงๆค่ะมีทุกอย่าง เห็ดซางค่ะ เวลาไปแกงนี่อร่อยมากหนูชอบกิน มันเคี้ยวแล้วมันเหนียวเหนียวอ่ะเหนียวเหนียวหนึบหนึบ โอเคมาเลยว่ะ ไงคะ ได้แล้ว
เดี๋ยว
ค่ะทุกคนล่าสุดนะคะฟ้าก็หาเห็ด จนเจอค่ะแล้วก็แบบ ทุกคนมันไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่
โอ้นี่เบ
โอ้แหละ อยู่ข้างล่างนู่นอ่ะ
อี
อ๋อแล้วหลักเขาเนี่ย
我是罗呀。
这个เลยเราเก็บ ค่ะทุกคน วางเห็ดไว้แป๊บนึงจะลงไปเก็บค่ะ อ๋อเกเดเกเด
นี่ละเสียนี่
เขาว่าคือว่า ก็ ถ้าลื่นตกลงไปก็ไปรอฟ้าที่ในห้วยนะเดี๋ยวฟ้าก็ไปรับด้วย <laughs> ค่ะ เอาโอคิเบเจมาอย่าแบบเบจี้จังเลย
กุลโลโป
นี่คือ <laughs> ดูหาเห็ด ว่าไปเบมั้ย อันอย่าซิเนี่ยน่ะ
เรือตะกี้ ไอ้เบบี้หิงลิดอ่ะ
ที่ไหนคะ
อ๋อ
โอ้ตะกี้น่ะ นี่ก็คือน้ำมัวนะที่ไหนชื่อ ไป เร็ว ไปกันต่อเลย ค่ะทุกคนตอนนี้ฟ้าบอกว่าเจอเห็ดอีกแล้วนะคะ มากับฟ้าไม่อดตายจริงๆ แต่ทางที่หาเห็ดนี่คือสุดยอดมากค่ะ เอาละ
เดิน
เละแทะ เดี๋ยวให้ฟ้าถอนนะคะ สวยมากเลยอะ เป็นเห็ดหอมนะคะ โอเบนอะ เห็ดหอม ข้างล่างก็จะเป็นน้ำห้วยอะแกเลยห้วยกุ้งเนี่ย
นี่นะตัวที่ไหน
มีละ โอ้โหเห็ดขึ้นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มาบ้านฟ้านี่ก็เหมือนมาช้อปปิ้งนะคะ ถ้าไม่ได้ปลาก็ได้เห็ดค่ะ ถ้าไม่ได้เห็ดก็จะได้ของป่าอย่างอื่นนะคะ <laughs> ไปค่ะ เดินทางกันต่อค่ะ
บอกเลยนะ โอ้โห เรื่อยๆคม มันมีมาเที่ยหมด
ฮะ สุดกินไหมน่ะ ชื่ออะ
มาคือ
เมตัว
ตัว
ไอ้จะขอดิโลชู <laughs> เลยละตาละกิสิรักคิดแล้วก็ ทุกคนค่ะตอนนี้เราก็มาถึงบ้านฟ้าแล้วนะคะ ซึ่งฟ้าบอกว่าที่กลับมานี่คือที่ค่ะแรงจูงใจค่ะ พ่อกับแม่ไปหาเห็ดมาให้ค่ะ <laughs> แล้วเราก็ได้มาเหมือนกันนะคะ ได้มานิดนึง นี่ก็จะเป็นเห็ดซางนะคะ นี่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเห็ดหอมค่ะ สวยมาก แล้วก็เยอะมากเลยค่ะ ใส่ไว้ในกระด้ง ถึงแล้วนะคะบ้านฟ้า ฟ้าจะพาเราไปไหนต่อ ฮะ สไลด์แควเลยแปะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาเจอดงเห็ดซางค่ะ ซึ่งมีคนเก็บไปแล้วค่ะ <laughs> แต่ว่ายังมีแบบดอกสวยๆอยู่นะคะ อยู่ข้างในนู่นค่ะ แต่ตอนนี้ แม่ฟ้าน่าจะมาเก็บเมื่อเช้าแล้วค่ะ เราไปตามหาผลไม้ป่ากันค่ะ ค่ะทุกคนคะนี่ตัวแหละ <laughs> ทุกคนเห็นข้าวไร่ตรงนี้ไหมคะ อยากจะบอกว่านี่ก็คือข้าวของฟ้านะคะ ซึ่งวันที่น้องมาคราวที่แล้วอะค่ะ ที่ไปไถนานะคะ ไปกับน้ำป่าหมดแล้วนะคะ ซึ่งปีนี้ก็คือฟ้าก็ไม่ได้ปลูกข้าวนาค่ะ เพราะว่าไปกับน้ำป่าหมดแล้วค่ะ ก็เลยมาปลูกข้าวไร่แทนนะคะ แล้วก็ปลูกนิดเดียวเองค่ะนี่ปลูกกินเฉยๆนะคะ เดี๋ยวว่างๆถ้าเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวน้องจะไปถ่ายให้ดูนะคะ ว่าสภาพเป็นยังไง สภาพก็คือเหมือนน้ำห้วยเลยค่ะ หายไปเลย หายไปหมดเลยแม้แต่ล็อกนานะคะ ไม่เป็นล็อกแล้วใช่ไหม
ไม่เป็นหรอก
เป็นแบบเป็นเหมือนทางน้ำเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็โอ๊ะไม่ใช่ถนน <laughs> โอ้ <laughs> เสียงดังป้องโอ้ตามเข้าไปถนนสู้ชีวิต <laughs> ไปสิ <laughs> ทุกคนดู เมื่อเราสู้ชีวิตนะคะ ถนนสู้ชีวิตกลับค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะก็คือหลังจากที่ เราไปหาเห็ดเสร็จนะคะเราก็มาหาผลไม้ต่อค่ะสกุบลิซ่านะคะภาษาน้องถ้าภาษาไทยนี่หมักคอกเหรอหมัก <laughs> ภาษาไทยนี่น้องไม่แน่ใจนะคะก็ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกทีนะคะ นี่ฟ้าไปเอาไม้มาแล้วค่ะ ต้นมันสูงมากเลยแล้วก็พร้อมกับฝนตกค่ะ สวยไปสวยมาลอเลิกกับปลาลูก <laughs> เดี๋ยวเราไปเก็บนะคะ ฝนก็ตกเอง โอ้ฝนตกหนักมากเลยทุกคน ฟ้าสวยลงมานะคะเดี๋ยวน้องไปเก็บค่ะ นี่อุ้ยลูกใหญ่มากเลย นี่ไปใส่พริกใส่เกลือกินนะคะรับรอง เข้าออกห้องน้ำแน่นอน <laughs> ล่าสุดฟ้าจะตีหัวน้องแล้วนะคะ นี่ โอ้ยสารชื่อเลยเหรอ นั่นไงฮะชอนแต่
เดี๋ยวถูก
ฝนก็ตกหนักมากเลย เราเจทอเลอร์เลยดอก ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะน้องก็ได้ผลไม้กลับบ้านแล้วนะคะก็จะเป็น ซุปพีซ่าเนาะ ซุปพีซ่าค่ะภาษาน้องนั่นเองนะคะหรือว่า หนูพูดหนูกลัวพูดผิดหนูก็เลยแบบไม่รู้นะคะก็ใครที่รู้ก็คอมเมนต์มาบอกหนูทีนะคะ เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าลูกหมักคอกอะ <laughs> ไม่ใช่ คือเขาจะเอาไว้กินกับพริกกับเกลือนะคะหรือว่ากินเฉยๆก็ได้ค่ะสำหรับคนที่ชอบเปรี้ยวนะคะนี่ก็จะเป็นผลไม้ป่านะคะซึ่งออก ปีละครั้งเหมือนกันค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่า ผลไม้ป่าเนี่ย หวานหวานค่ะหวานมากค่ะ เว้ยฝาแฝดด้วย มี2ลูกนะคะ เป็นฝาแฝด หวานมากค่ะ <laughs> หวานมาก ฟ้าก็กลืนน้ำลายหลังกล้องนะคะ <laughs> ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ น้องก็ได้ทั้งเห็ดได้ทั้งผลไม้กลับบ้านนะคะ เดี๋ยวน้องก็จะขอตัวเดินทางกลับก่อนนะคะ มาเพื่อมาเที่ยวหาฟ้าเฉยๆค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้น้องด้วยนะคะ วันนี้น้องขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย